มีอาการไงบ้างคะวันนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
มันแบบ มันปวดจากของไปถึงฝ่าเท้าแล้วพอฝ่าเท้ามันจะปวดแบบเวลานั่งแล้วตะคริวจะจับเท้าอะจับนิ้วเท้า โอ้เป็นไรวะนี่มันตึงมาก
ตึงขามากกว่า แล้วช่วงหลัง
จากของลงไปเลย แล้วเส้นแล้วก็เส้นคอมันหนักเสก แล้วหลังเส้นคอนี่มันหลังเส้นคอแบบที่เราพอเราพับใช่ไหมเนี่ยมันจะแข็งจริงก็เป็นก้อนเลย
อืม
แล้วจะให้การดูว่ามันเป็นแบบ พูดง่ายๆมันตึงทั้งตัวแต่ที่มากที่สุดก็
มาถึงหลังไหมปวดหลังด้วยไหม
นะ หลังมันก็มีอะแต่ถ้าว่าจริงๆให้หนักจริงๆจากเนี่ยระหว่างหน้าขาถึงฝ่าเท้านี่จะตึงมากความรู้สึกตึง
เจ๊มีอาการปวดหลัง อืม อืม
นี่ก็ออกกำลังกายแบบทำเส้นตัวเองอยู่เรื่อยเลยนะตอนเช้า
แล้วช่วงสะบักอะตึงมาถึงสะบักปะ
สะบัดสะบัดตรงไหนแล้วเนี่ย
อืมช่วงสะบักช่วง
มันก็ตึงแขนเนี่ย
สะบักตรงนั้น อืม
พยายามยืดเนี่ยเจ็บนะเนี่ย พยายามพับเพราะว่าจะดูใน TikTok และรายการหมอก็จะบอก
อืม
เนี่ยถ้าใครตะคริวจับเส้นมันตึงเส้นจะตึงจากเราพยายามทำนะ
โอเคมาเดี๋ยวเรา
แต่เจ๊เห็นการที่นวดคนนั้นเจ๊ชอบมากเลยเนี่ยมารายการรักษา
วันนี้เดี๋ยวเราจะนวดไทยก่อนนะเจ๊แล้วก็ใช้ประคบร้อนด้วยหินภูเขาไฟสีดำ
ได้ ได้
จากภูเขาไฟนะ
บางทีตะคริวจับบางทีนอนตะคริวจับกลางหลังโอ้ย
โอเค มีตะคริวด้วยเหรอ
ใช่
โอเคมาเริ่มนวดกันเลย
โอเค ด่าว่า
ก่อนอื่นเราก็คลายเส้นหน้าแข้งก่อนเลยนะคะ เพราะเคสนี้เขา จะตึงหน้าขานะคะ ปวดขา แล้วก็ดึงรั้งไปที่เส้นหลังนะคะ เราก็ทำการนะคะ นวด ใช้หัวเข่านะคะ กดไปที่เส้นหน้ากระบาดเลยค่ะ รู้สึกว่า เคสนี้เส้นหน้าแข้งจะตึงมากเลยนะคะ แข็งมากเนาะ เราก็จำเป็นต้องกดหลายๆรอบหน่อยนะคะ ไปกลับหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้เส้นมันอ่อนตัวลงนะคะ นุ่มนะ นวดจนกว่าจะนุ่มอะค่ะ จะย้ำหลายครั้งนิดนึงนะคะ เคสนี้ แล้วลงไปรอบแรกนะคะ ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ แต่พอนวดไป 2-3 รอบแล้ว เขาก็จะเริ่มดีขึ้น นะคะ ต่อไปเราก็ มานวดคลายเส้นนะคะ ขาด้านในนะ เส้นชิดกระดูกนะคะ ค่ะ โดยใช้น้ำหนักตัวนะคะ ได้เลย ใช้ส้นเท้านะคะ นวดช้าๆนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตจะดูเหมือนเร็วนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลายไปถึงฝ่าเท้าเลยนะคะ ทำตามคลิปวิดีโอเลยนะคะเพื่อนๆ เผื่อเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ดูแล คนในบ้านนะจ๊ะ ค่ะ เราก็คลายเส้น เขาก็จะรู้สึก เส้นหย่อนขึ้นนะคะ เราสัมผัสได้เนาะ เพราะเราใช้ เท้าเราสัมผัส เราจะรู้สึกว่าเส้นมันนุ่มขึ้นนะ แล้วก็ ยืดเส้นหลังนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เคสนี้เราจะไม่นวดหนักมากนะคะ
โอ้
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องหัวเข่าเนาะ
ยอด โอ้โห
ก็จะพยายามเว้นตรงช่วงหัวเข่านะคะ
ถึงวูบไปเลย
แต่ส่วนอื่นเราก็นวดได้ปกตินะคะ ค่ะ แล้วก็คลายเส้นหลังนะคะ โดยบิดตัวเป็นตัว S แบบนี้นะคะ สองข้างเลย ค่ะ ทุกอย่างเราก็จะทำช้าๆนะคะ จะไม่ทำเร็วนะ เวลาเรานวดจริงๆนะ เพราะถ้าทำเร็วบางทีมันพลาดแล้วมันไปไม่โดนเส้นไปโดนกล้ามเนื้อมันก็จะระบมเนาะ ก็พยายามทำช้าๆนิดนึงนะ ค่ะ แล้วก็คลายเส้นต้นขาด้วยนะคะ เส้นต้นขาก็จะมี2เส้นนะคะ เราก็ใช้น้ำหนักตัวได้เลยค่ะช่วงนี้ เราจะไม่ทำการเหยียบทุกส่วนของร่างกายนะคะ ส่วนหลังเราก็พยายามจะไม่ใช้วิธีการเหยียบเนาะ ใช้นิ้วหรือใช้ศอกกดเอานะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บ ความระบมนะคะ ของเส้นของกล้ามเนื้อเนาะ ที่เราเหยียบก็จะมีส่วนต้นขานะคะ ได้ แล้วพอถึงตรงสันหลังเราก็ใช้ศอกเอานะ ค่ะ เราก็ใช้ ฝ่าเท้านะคะ นวดไล่ไปถึง น่องนะคะ แล้วก็ เอ็นร้อยหวายนะคะ ย่ำไปนะ พอรู้สึกว่าเส้นนุ่มก็หยุดได้นะคะ ไล่มาถึง รอบๆสะบัก แล้วก็เส้นชิดกระดูกสันหลังนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นท่าตะแคงนะคะ ค่ะ แล้วก็มีการคลายเส้น ในส่วนของต้นแขนด้วยนะคะ แล้วก็มาคลายเส้นสันหลังนะ เคสนี้ เพราะเราจะเน้นในส่วนขาให้เขามากกว่าเนาะ เส้นขาแล้วก็เส้นหลังนะคะ เพราะเขาจะมีอาการตึงขา เพราะใช้ขาเขาเดินมากเนาะ เดินทำงานทั้งวันนะคะ ก็จะปวดขานะคะ เพราะเราได้มีการซักถามก่อนที่เราอาการก่อนที่เราจะนวดแล้วเนาะ ค่ะ เคสนี้เราก็ย้ำนะคะ เส้นหลังก็แข็งมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะตึงมาถึงเส้นหลังเส้นสะบักนะคะ ถ้าเราคลายเส้นขาเส้นหลังเส้นสะบักได้นะ ก็ ลูกค้านะคะ ผู้ถูกนวดอะค่ะ เขาจะรู้สึกโล่งไปอัตโนมัตินะคะ ค่ะ ก็มีการคลายเส้นต้นคอนะคะ ท่าตะแคงนะ จับเหมือนจับคอแมวนะคะจับไล่ขึ้นลงนะคะ 4-5 รอบเนาะ แล้วก็นวดไล่ไปถึง ฐานกะโหลกนะคะ หลังใบหูนะคะเป็นวงกลมก้นหอยอะค่ะ ไล่วนๆไปนะคะ ให้น้ำหนักมืออยู่ที่ก้นหอยนะคะ
การบอกว่าเจ๊งงอะไรไม่รู้
แล้วก็นวดไล่ไปนะ ท่านี้ก็จะเป็นเส้นมันจะโชว์ขึ้นมาก็จะนวดง่ายนะคะท่าตะแคงนะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะนวด เส้น ใต้สะบักด้วยค่ะใต้รักแร้นะคะ ค่ะ ท่านี้ลงแรงมากก็ไม่ได้นะคะ ค่ะเขาบางคนจะเจ็บมากเนาะแต่พอเรานวดย้ำๆไปหลายๆรอบนะคะพอเส้นมันคลายนะผู้ถูกนวดเขาก็จะไม่ค่อยเจ็บนะ นวดใหม่ๆมันจะตึงมากเจ็บมากนะคะ ก็พยายามลงแรง ค่อยๆก่อนนะ น้ำหนักเบาๆก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ทำวิธี ธรรมดานะคะไม่ต้องนวดที่แบบแรงมากเนาะเป็นการนวดคลายเส้นผ่อนคลายเส้นธรรมดานะคะ แล้วก็ <coughs> พอเรานวดเส้นหลังแล้วนะคะเนี่ยหลังจากเรานวด เส้นหลังท่าคว่ำนะ ค่ะเราก็ใช้หินร้อนที่เรานึ่งไว้นะอุ่นๆนะคะ มา ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะเหมือนเคยเช่นเคยที่เราใช้ หรือจะใช้จอร์นสันออยล์ก็ได้ค่ะ นะถ้าใครไม่มีนะ เราก็ คลึงไปที่ เส้น ชิดกระดูกสันหลังนะคะ เราลง พอเราลงหินร้อนเนี่ยเราสามารถลูบไปได้ทั่วหลังเลยนะคะเพื่อน เพื่อที่จะ ประคบนะประคบอุ่น ช่วยเราให้การนวดของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ แล้วผู้ถูกนวดก็จะผ่อนคลายมากนะคะ
เจ๊รู้สึกยังไงบ้าง
เบาขึ้น
ขาตึงหายตึงไหม
หายตึงหายตึงเบาขึ้นเบาเลยแหละ เนี่ยธรรมดาเจ๊เขาว่าถ้าเจ๊ปวดเจ๊มีเตียงห้อยได้แบบนั้นแหละแล้วก็ยืดเจ๊ยืดไม่ลงเลยนะเนี่ยยืดแบบนี้ไม่ลงเลยเนี่ยนี่ลงนะเนี่ย
อืม อืม
ไม่ลงเลยยืดตั้งหลายเช้า
ตอนนี้ดีขึ้น
นี่เบาเลยเนี่ยถึงแล้วเนี่ย ทุกทียืดไม่ลงเจ็บ มันแข็งเส้นแข็งมาก
อืม อืม
โอ้ยไม่แบบนั้นเจ๊โอ้ทานได้ว่างไหมการว่างไหมอย่างเนี้ย
อืม
มันดีเลยเบาเลยอ่ะ
โอเค
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยดูทุกทีไม่ถึงนะ
ดีใจ ดีใจด้วยนะ
ได้ เดือนนอน 2 ครั้งเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้ต้องลองแล้วเดือน2 ครั้ง
เออ โอเคขอบคุณมากเจ๊
เนี่ยเบามากเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ยังนั่นไม่ค่อยได้เนี่ยได้ไหมเนี่ยทุกทีพับไม่ได้
เออ เออ
เนี่ยเส้นกองแก้ว มันตึงไปหมดเนี่ยพอตำแบบนี้โอ้ยกรี๊ดเลยเนี่ย ขึ้นนี่เลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีมากดีมาก เดือน2 ครั้งนะ ไม่ได้อาทิตย์30อาทิตย์29ตอนเย็นสุดยอดจริง เยี่ยม